สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาศึกษา เกี่ยวกับตัวเก็บประจุ หรือที่เรียกว่า Capasistor ครับ ตัวเก็บประจุก็จะทำหน้าที่ในการเก็บประจุและก็คายประจุก็คือการชาร์จและก็ discharge มีหน่วยเป็นฟารัด ในตัวอย่างนี้ก็จะมาศึกษา4ชนิดนะครับเรามาดู ตัวแรกเป็นลักษณะเม็ดสีส้มๆนะ ชนิดนี้เรียกว่าแบบเซรามิกนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นแบบ โพลีครับ poly capacitor ตัวที่3ก็จะเป็น ชนิดอิเล็กโทรไลต์ electrolytic ซึ่งก็จะมีขั้วบวกขั้วลบกำกับตามแถบ ตัวต่อมาก็จะเป็นแบบ mylar เป็นแบบ mylar capacitor วันนี้ก็จะลองมาอ่านค่าดูว่ามันจะมีค่าความจุ เท่าใดนะครับแล้วก็จะมีวิธีการแปลงหน่วย มีลักษณะไหนบ้างนะครับ ตัวแรก เป็น C Ceramic ก็จะมีโค้ดเขียนว่า104 10 ก็จะเป็นค่าตัวเลขค่าคงที่4ตัวที่3ก็จะเป็นค่าที่เราจะต้องเพิ่ม0เข้าไป4หลักนะครับก็จะ ประมาณ 100,000 พิโคนะครับ 100,000 พิโค แปลงหน่วยพิโคแปลงหน่วยเป็นนาโนก็จะเท่ากับ100นาโน แปลงหน่วยเป็นไมโครก็จะเท่ากับ 0.1 ไมโครฟารัด นะครับอันนี้เราก็ต้องไป ศึกษาในตาราง แล้วก็การแปลงหน่วยนะครับ ถ้าเราจะเรียกในหน่วยไมโครก็จะ 0.1 ไมโคร ตัวต่อมา .47K 275 โวลต์นะครับอันนี้จะเป็น ตัวเก็บประจุที่อยู่ในไฟกระแสสลับนะครับ .47 ก็จะเป็น 0.47 ไมโคร นะครับหรือ 470 นาโน นะครับ K ก็จะเป็นค่าผิดพลาดบวกลบ 10% นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ มี อัตราทนแรงดันที่250 โวลต์นะครับประมาณเนี้ย นะครับ ไม่มีขั้ว ตัวต่อมาตัวเก็บประจุชนิดอิเล็กโทรไลต์ตัวเก็บประจุชนิดนี้ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบขั้วที่เป็นลบ ก็จะมีแถบลบ อีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่มีซึ่งตัวเก็บประจุชนิดนี้ก็จะบอกค่าไมโคร โดยตรง และก็อัตราทนแรงดันโดยตรงนะครับในตัวอย่างนี้ก็จะเป็น ค่า33ไมโคร160โวลต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวเก็บประจุชนิดอิเล็กโทรไลต์ตัวเก็บประจุตัวต่อมาเป็นแบบไมล่านะครับมีโค้ดกำกับ 333J นะครับ33นะครับก็จะเป็นค่าตัวเลข3ตัวสุดท้าย ก็เพิ่ม0เข้าไป3จำนวนนะครับ ก็จะอยู่ในหน่วยพิโคนะครับ 33,000 พิโค นะครับเปลี่ยนหน่วยเป็นนาโน เท่ากับ33นาโน เปลี่ยนหน่วยเป็นไมโครก็เท่ากับ 0.033 ไมโคร ครับสามารถดูจากตาราง เทียบค่าและก็การอ่านหน่วยได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาศึกษานะครับการอ่านค่า ของตัวเก็บประจุนะครับซึ่งตัวเก็บประจุก็อาจจะมีหลายๆชนิด หลายๆเบอร์นะครับแล้วก็ แต่ละชนิดก็จะมี การทำงานแตกต่างกันนะครับแต่หลักการก็หลักการเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปใช้ในงานความถี่ในความถี่สูงความถี่ต่ำนะครับ และก็การจัดวงจรไฟฟ้า นะครับ สรุปก็คือตัวเก็บประจุทำหน้าที่ ชาร์จประจุแล้วก็คายประจุนะครับหลักการคล้ายๆกับแบตเตอรี่ ครับมีหน่วยเป็นฟารัด มีหน่วยเป็นฟารัดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ